ฮัลโหลสวัสดีค่ะ เพื่อนๆคะท่านผู้ชมคะวันนี้เรากักตัวอยู่โรงแรมก็อาทิตย์ที่2ก็ชักเริ่มเบื่อเริ่มเซ็งแล้วนะคะ แต่วันนี้มีอะไรมาโชว์นะคะ
มาค่ะ EP 5 นี้นะคะ ก็ได้เวลาหาอะไรทำอีกแล้วค่ะ มาติดตามกันนะคะว่าพี่แมวมีอะไรมาโชว์ค่ะ ติดตามค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ เพื่อนๆคะท่านผู้ชมคะวันนี้เรากักตัวอยู่โรงแรมก็อาทิตย์ที่2ก็ชักเริ่มเบื่อเริ่มเซ็งแล้วนะคะ แต่วันนี้มีอะไรมาโชว์นะคะ เพราะว่า สามีของพี่แมวเนาะผมยาวแล้วพี่แมวก็พอดีเราพก อะไรนะแบตเตอรี่เนาะตัดผมมาด้วยนะคะ พี่แมวจะมาตัดผมให้สามีค่ะวันนี้ก็ไปดูกันเล็กๆน้อยๆนะคะ <laughs> ว่าเราทำกันอย่างไรค่ะ
Enough room or not?
ฮะ
You enough room?
เนี่ย
Sure.
มากักตัวนะคะ เราก็มีที่ตัดผมมาด้วยค่ะนะคะ วันนี้จะมาตัดผมให้สามีผมยาวแล้วค่ะนะคะ ก่อนมาก็ตัดแล้วแต่ยาวไวค่ะ
What?
Start now. เราตัดเองได้เราก็ตัดนะคะ แต่ถ้าตัดไม่ได้ก็รอหลังจากว่ากักตัวแล้วก็ออกไปตัดข้างนอกเนาะ อากาศร้อนผมยาวไวค่ะ พี่แมวเคยทำคลิปตัดผมไปแล้วเนาะ ในช่องของสามีนะคะ channel ของสามี แต่อันนี้ก็มาทำช่วงกักตัวไม่มีอะไรทำก็นี่แหละค่ะ อยู่สองคนก็ดีเนาะ ไม่ใช่มืออาชีพนะคะ หัดตัดค่ะ แม่ก็จะไล่ตัดไปเนาะ
Is that actually cutting any?
ฮะ Pardon?
Is that actually cutting any? Doesn't sound like it's cutting much.
ก็ผมออกก่อน เราตัดอยู่นอกระเบียงนะคะ ลองควิกลี่นี่ little bit
Mm.
ไม่ใช่มืออาชีพนะคะ แต่ก็ตัดได้ค่ะ หัดตัดบ่อยๆ ดูตอนเสร็จนะ
Cut last time. Yeah?
ฮะ
You're not put back.
Back what?
Is it? You used it in the hotel before. Mm. Cut first.
Don't complain.
Cut first before you move the scissor. Open it.
Yeah.
Yeah, you're just pulling the hair out. You cut, you open, cut, open, open. Then move it. Not like that.
Right.
Cut, then
<laughs>
you cut it and then open it.
Yeah.
If you don't open it, you're just pulling the hair. It's not cut properly. It's chip.
เจ็บเจ็บช่างจำเป็นนะคะ เจ็บเจ็บ
You record it?
หืม
You can record it?
Yeah.
Yeah.
อือฮึ
All the time.
No, not all time.
You just turn it on now.
อืม เล็มข้างหน้านิดหน่อย สไตล์วัยรุ่น
Ow!
Again? Yeah. อู้ร้อนมากค่ะข้างนอก โอเคละสบลุก
50%.
ฮะ
50%.
When you put gel, it's okay.
Mm.
Oh, I'm gonna have to get a shower.
ฮะ
I'm gonna have to get a shower.
เอ๊ะ
I'm dripping underneath this.
โอ้ หล่อแล้วค่ะ
Done.
วัน ซ้าย
Done or not?
เนาะเนี่ย อู้ข้างๆหูนี่ก็ไม่ค่อยถนัดนะคะ ต้องค่อยๆเดี๋ยวหูขาด ข้างหูนี่ทำยาก ฮ่าฮ่าฮ่า สบลุก โอ้ handsome
Done.
handsome here little bit.
Get a shower. Come on, I'm dripping. I should have done this. <laughs>
เอีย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 มา
You don't need to wet.
ข้างหูนี่ตัดยากใช้ใบมีดเสริมหน่อย This look is okay, but the side really, really hard.
No, the neck.
ฮะ
Okay. The neck, okay, enough.
It's rough and ear เนี่ย
Mm. You shave it.
Yeah.
Is your razor? Mm. Mm.
โอเค handsome ใช้ได้ไหมคะ นี่นะคะ handsome นะ
Yeah.
ค่ะท่านผู้ชมคะพี่แมวก็ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้ออกมาแบบนั้นแหละค่ะ ก็หล่อพอประมาณนะ <laughs> ฝีมือนะคะ เราไม่ได้ตัดทุกวันเหมือนช่างเนาะนานๆตัดทีนึงอะไรอย่างนี้นะคะ ค่ะ ก็ขอฝากแค่นี้แหละค่ะ มีอะไรเล็กๆน้อยๆมาให้ดูทุกวันก็ยังดีเนาะไม่เหงาดีค่ะนะคะ ค่ะไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ฝากกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจพี่แมวด้วยนะคะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ